รหัส 481 ไม้สายลม ความมั่งคั่งร่ำรวยและความเจริญ 8 ดินภูเขา ชอบเรียนรู้ ชอบค้นหา 1 ธาตุน้ำเป็นนักธุรกิจ อยู่ในหมู่คนค้าขาย ก็เลยสับสน 4 กับ 1 เนี่ย ราศีออก พร้อมที่จะผลักดันเจ้าชะตา แต่เจ้าชะตาไม่ไป เพราะตัวกลางคือดินภูเขาหมายเลข 8 ก็จะอยู่ตรงนี้ เรียนตรงนี้ ค้นอยู่กับที่ ไม่ไปไหนมาไหน เพราะฉะนั้นแรงผลักดันที่มีจากครอบครัว ใส่ไว้ในหัวเลยต้องรวย ต้องรวย ต้องรวย เลข 4 ก็ทำให้ตนเองเนี่ยมีปัญหากับระบบทางเดินหายใจ อึดอัด อึดอัด แล้วก็นั่งนาน สลักเพชรเสีย เลข 8 ตัวนั้นก็ปวดหลัง เป็นโรคมือไม่ค่อยจะไปด้วย ตัวเองชอบเรียน ชอบค้นคว้า ชอบหาความรู้ ชอบศึกษา แต่สังขารไม่เอาด้วย มันก็จะปวดจะเมื่อย แล้วเลข 1 คือหูกับไต ฟังเยอะ ฟังทุกเรื่อง ใครจะทำอะไรที่ไหนก็มาบอกมาเล่ามาปรึกษา หูอื้อไปเลย นั่งนาน เป็นโรคเกี่ยวกับไตแล้วก็เส้นสลักเพชร ก็ต้องเติม เติมด้วยธาตุไฟสีแดงสามเหลี่ยม มันก็จะเกิดการกระตือรือร้น ไม่ใช่เป็นไปวันวันหนึ่ง วังวนเนี่ย อยู่ในวังวนที่สับสน ก็สูดลมหายใจลึกๆ ตื่นขึ้นมา หรือว่ายามไหนที่มันปวดเมื่อย เพิ่มธาตุไฟเข้าไป เพราะร่างกายเนี่ย มันรับกับการไม่เคลื่อนไหวของเราไม่ไหว ต้องช่วยด้วยการสูดลมหายใจกั้นไว้ แล้วค่อยๆ ผ่อนออก เรียกว่านั่งสมาธิอะ ทำอย่างนี้เราก็จะแกร่งขึ้น ความรู้ที่มีก็จะเป็นที่รู้จัก ถ่ายทอดให้คนอื่นได้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับความรู้ที่เรามี กับธาตุทอง ธาตุทองก็มีคนอุปการะ มีคนมาเรียน มีคนมาฟัง มีคนมาปรึกษา ไม่งั้นความรู้มันก็ตายกับเราอะ ตายไปพร้อมเราอะ รู้แล้วไง รู้แล้วก็ไม่มีใครได้ประโยชน์ พ่อแม่เขาก็รวย เขาก็ไม่เอา ชาวบ้านก็สนใจแต่ทำมาหากิน ทุกคนมีอาชีพ เราก็ต้องมีอาชีพด้วย อาชีพคือการถ่ายทอดให้คนอื่น รู้อะไรมา ก็สอนเขา มีรายได้ ก็ไม่ได้ทำให้พ่อแม่เดือดร้อน ถ้าเราไม่ทำเราก็ต้องเบียดเบียนพ่อแม่พี่น้อง เพราะนั้นก็เสริมโลหะ ก็ใส่โลหะติดตัวไว้ แหวน ต่างหู สร้อยคอ 24 ชั่วโมง จะได้มีคนห่วงเรา 24 ชั่วโมง ไม่ใช่ใส่ใส่ถอดถอด มันก็ห่วงบ้างไม่ห่วงบ้าง เราก็ไม่มีคนมาอุดหนุนสม่ำเสมอ อยากให้คนมาเรียน อยากให้คนมาหาสม่ำเสมอ มาปรึกษาหารือ ก็เพิ่มสองธาตุนี้ ไม่ยาก เพิ่มไม่ได้ถามมา อาจารย์จะบอกให้นะคะ ดอกไม้ห้าสี หรือสร้อยหินห้าสี นี่หลานทำให้ วันนี้อาจารย์ผูก ก็ได้มาแล้วนะคะ เกินค่าสร้อย แต่อาจารย์ได้มาฟรีนะคะ ทันทีที่ผูก เงินก็โอนเข้าบัญชี จะได้ไม่สับสน ดวงนี้สับสน พ่อแม่กับสังคมรอบตัวเป็นราศีออก เราก็เป็นราศีตก ตกอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย รู้แล้วทำอะไรไม่ได้ ความรู้ที่มีก็ไม่ได้เอามาใช้ แต่ถ้าเราเสริมสีแดงกับสีขาว โดยเฉพาะดอกไม้ ตื่นนอนมาเห็นดอกไม้สีแดงสีขาวมีใบสีเขียว เราก็จะรู้ว่าไม่มีเงินเนี่ย พี่น้องไม่มีใครสรรเสริญ ไม่มีใครช่วยเหลือ เราจะเป็นจะตายไงเขาก็ไม่ใส่ใจ เพราะว่าเป็นภาระ ถามแล้วเขาเดือดร้อนเขาก็จะไม่ถาม เพราะฉะนั้นเราอะความรู้เยอะ รู้จริง แต่ไม่เคลื่อนไหวไม่นำออกมาใช้ ก็ไม่มีประโยชน์ทั้งกับตัวเรา แล้วก็กับผู้คนความรู้ก็ตายไปพร้อมกับเราแหละ เสริมนะคะ เสริมเถอะ แล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้มันน่าอยู่ ทุกวันนี้ทั้งเบื่อแล้วก็สับสนแต่ไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เขาเบื่อหน่ายเรานี่แหละ เราก็เบื่อเขาเขาก็เบื่อเรา เพื่อให้เรามีคุณค่าต้องเสริมค่า